แอดนุกดิอ๋อแอดไปแล้ว
อยู่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ฮิโรชิมา
เอาไหมถ้าได้ด่านนุกลองลองทำแบบเป็นฟานเจสักรอบนึง
โง่โง่ที่สุดอะ ไม่ใช่โง่แบบเล่นไม่ได้เรื่องด้วยแบบโง่แบบต้อง random อะ
โคตรโง่โคตรโง่
เอาเรียกว่า random อะ
อืม เย้ เอ้าเชี่ย
Nice one.
เหี้ยเอ้ยไม่ได้ปรับแสงดีแสงขาวให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยไปถอยไปถอยไป
กูพาไปบอม
ถอยไป ถอยไปถอยไปถอยไปพี่ก้อง
เหี้ยเอ้ยอะไรก็ไม่รู้
สิบวิสิบวิหนีหนีพี่ก้อง
A long A long A long
ไม่ลองไม่ลองจริงจริงจัง
ไม่ลองได้ไงใน เอ เค ตรงนู้นนะฮัลโหล
ไม่ลองไม่ลองจริงจังเลยเนี่ยเชื่อไม่ลอง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พูดว่าชนะแค่แมตช์เดียวพอใช่ไหมโอเคคือโนวาสองเลย
อืม
เอ้ามันขึ้นโนวาสองเลยเหรอ
เออ
แหกแหก
แฮก
แหก
แฮก
ร้อนเลย
ร้อนร้อนร้อน
เป็นไงวะ
เออเชื่อปะเดี๋ยวพอครบสิบนาทีปุ๊บมาแมตช์แมตช์มาปั๊บเลย อะไรครับปัญญาอ่อน
แก What the fuck are you doing
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะพี่
โอเคเดี๋ยวกูอ่านเดี๋ยวกูอ่านบทสนทนาที่เราเพิ่งคุยกันก่อนหน้านี้กัน ก็เย็ดตัวละครผู้หญิงใน
อ่า
My Hero Academia นั้นถูกกฎหมายหรือเปล่าไม่ ไม่แล้วถ้าเป็นชาวอิตาลีล่ะ ยกเว้นอาจารย์เซซี่ถ้ากูเป็นกบอิตาลีล่ะถ้ากูเป็นกบชาวอิตาลีล่ะโลกูเย็ดได้หรือเปล่ากูคิดว่ามันถูกกฎหมายนะใช่เย้ เอฟ บี ไอ ทำอะไรไม่ได้หรอก มึงอาจจะมึงอาจจะได้เมือกเย็นๆมาด้วยนะแล้วจะได้ตบตูดกบแล้ว
โอ้โห
อูบอูบควายมึงเคยเห็นกบท้องหรือเปล่าหลุมเย็ดหลุมพวกนั้นซูเปอร์ไอดอลนิโชโยโยเม
เฮ้ยกอง
ไปโช
กองเคยเห็นกองเคยเห็นกบคลอดลูกว่ะ
ฮะ
เคยเห็น
เอ้ย
เออรูบนตัวมันอะเอารูนั่นแหละ
อิว อิวอันนั้นคางคกพี่แก๊ปอิว
<laughs>
คนละสายพันธุ์กันเลยพี่
หลัง
แล้วกูจะดีไว้ดีวะกูแบบว่าอยากคอนเทนต์เป็นเปลี่ยนอะ เออกูปล่อย setting ไว้งี้สักสักเกมหนึ่ง <laughs> กูอยากเลยว่า setting ไหนดีวะ
โต้เข้าไปเล่นในตู้เสื้อผ้าทำไม
<laughs>
กูมันโดนยิงทิ้งได้เหรอ
ได้
โอ้ย
มิว
เออกองกองจะบอกให้วันนั้นน่ะ กองอยู่ในที่คอร์ดคนเดียวใช่ป่ะโจเข้ามาแล้วได้ยินเสียงผู้หญิง
อันนั้นน้องยืมคอมเล่นเกมอยู่
แล้วโจก็พูดใช่ป่ะแล้วแล้วน้องกองก็บอกว่าเฮ้ย ไอ้ตาม กูได้ยินเสียงผู้ชาย
โคตรเกลียด โดดเกลียด
เออก็บอกว่าสวัสดีครับ
แก๊ปเกียร์น้องแก๊ปเกียร์น้องกล่องอ่ะ
เออไอ้ตามเฮ้ยยูเลียได้ยินเสียงผู้ชาย
แล้วนี่เฮียอะไรเนี่ยมีแชร์คลิปเฮียสองชั่วโมงที่แล้วคนพิการไม่มีแขนไม่มีขาแต่ว่ายน้ำ ดำน้ำด้วยนะประเด็น
กูเห็นคนพิการกูเห็นคนพิการแล้วตลกไอ้ที่
มิวถามจริง
การเห็นคนพิการเห็นคนพิการแล้วตลกอ่ะแบบเหมือนเหมือนผมในตอนนี้ที่ผมเห็นคนไม่มีเซ็กเป็นเรื่องตลกอ่ะ
บางทีกูก็สงสัยว่ามนุษย์เนี่ยพัฒนาการมาสรุปสูงส่งกว่าสัตว์หรือต่ำต้อยกว่าสัตว์มึงเห็นคนพิการแล้วหัวเราะเนี่ยหมาเห็นหมาด้วยกันขาด้วยมันยังไม่หัวเราะใส่เลย What the fuck เอ่อ
อ่าอ่าไอเคสเรื่องรอชื่อพ่อแม่ผมไม่อยากจะพูดว่ะผมทำคนกระดูกหักไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
คือเขาคือเขาล้อชื่อแล้วกระดูกหักหรือไปกระดูกหักคนที่ล้อชื่อ
ไม่อะผมอะ ผมอะโดนล้อโดนล้อแล้วผมก็แบบ
อ่า
กูแจ้งตำรวจได้ไหมเนี่ย
ไม่พี่นึกว่า
โอ้เรา
พี่นึกพี่นึกว่าจะพูดว่าผมไปล้อชื่อพ่อแม่เขาแล้วผมก็หักกระดูกเขาด้วย
ไอ้นี่เฮียจริงกูแบบกูแจ้งความกลับเลย
โอ้
เฮ้ยสมศักดิ์แกรกอ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้โกรธเลยด้วยหักกระดูกซะแล้ว
กูต้องโกรธเรื่องที่มึงล้อชื่อพ่อล้อชื่อพ่อกูเลยต้องโกรธที่มึงหักกระดูกกูเนี่ย
แรก
นี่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 ดูนี่นะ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 เราเราไม่จำ
ไอ้เหี้ยภูมิ
เราเราไม่จำเป็นต้องใช้รถเลยเพราะเรามีนี่ ไปกันเถอะพวกเรา
เกมเกมนี้สุดยอดมากเลยเดินติดขอบประตูแม่งวิ่งติดไอ้เหี้ย
fuck น่าจะมีแบบยิงเดินติดประตูแล้ว สะดุดล้ม นี่แหละแผนแผนทำเกมของพี่ ระบบแรกที่ต้องมีเลยก็คือถ้าเกิดแขนขาติดประตูมันจะ
เออระระบบระบบสมสมจริงใช่ไหมแบบเดินเดินชนกำแพงแขนชนเอื้อติด damage
แขนแขนจะติด stun ชั่วครู่ พอสะบัดทำมีมีมีแอนิเมชันสะบัดเลยแล้วแขนก็จะติดแอนิเมชันชั่ว ติดแอนิเมชันสะบัดแล้วแล้วไม่สามารถทำอะไรได้ชั่วครู่มันมึงถือปืนอยู่ใช่แล้วศอกขวามึงไปชนกำแพงปุ๊บปืนหลุด
อ่า
ว้าว
เรียงแถวก็หน้ากระดานเรียงแถวหน้ากระดาน
เดี๋ยวเราเวลาเราเราต้องให้ผู้การผู้การลีนี่ก่อนสั่งคำสั่งก่อน
โจ๊กเรียนเรามาโจ๊กจะพูดนะ
อ่ะ
ครับ ตรงหน้าวิทยา ยกออก อึ๊บ
ท่าไหนอะ
ท่าไหน
มือ
มือไว้หลังก็ได้มือไว้หลังก็ได้
แอดอีสโอเค
เดี๋ยวว่าตามระเบียบพัก
ตามระเบียบพัก ตามระเบียบพัก
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวพี่คนสั่งพี่ไปอยู่หัวก็ได้ พี่กอง พี่กองขยับมา
ต่อแถวโอเค
รอรอผู้การลี
เชี่ย เราจริงจังเราจริงจังหรือเราปัญญาอ่อนวะไอ้เหี้ย ไอ้สั่งสั่งทุกคนตามระเบียบพักก่อนครับ
ตามระเบียบพัก
โอ้โหปืนยาวขึ้นแล้วมันทำอะไรได้วะ
พักขา อันนั้นมันพักจริง
ไอ้เหี้ยพี่ไอ้ผมผมผมชอบอ่ะไอ้เหี้ยผมพักด้วยว่ะ
อันนั้นผิดผิดคำสั่งหรือเปล่าอันนั้นอันนั้นตามสบายพักหรือเปล่า
สบาย
ฉันจะถามชื่อนายก่อนละกันนะพลทหาร นายคนแรกนะนายชื่ออะไร
ผมชื่อโจครับ
โอเค
โจมากอ่ะ
แล้วแล้วนายล่ะนายนายชื่ออะไร
ชื่อเอ็นครับผม
ไอ้ยี่นี่ใครเนี่ย ฉันจะขอไปถามชื่อแกแล้วกันนะเปรต
นูบอดนูบอดนูบอดเป็นใคร
โอเคแล้วนายล่ะ
ผม ฮิโร่
แล้วแล้วนายล่ะนายดูแก่ใช้ได้นะนายอยู่มานานแล้วเปล่า
ใช่แล้วผมอยู่ประจำการมาสี่ห้าล้านปีแล้วครับ
โอ้โห
ไม่เชื่อไอ้เหี้ย
ทำไมนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปากลูกน้องปาก
ผู้การผู้การแป๊บนึงครับผู้การผู้การ แป๊บนึงครับลงทัน
โอเคนายทำดีมากเลยนะ
แกตายแกตาย แป๊บนึงครับผู้การผมไม่เชื่อ
โอเคนายทำดีมากเลยนะโอเคเราจะทำการจู่โจมที่อื่น
แล้วเราก็ดับเครื่องชน
เอ้ยไม่มีหรอก
ว่าพี่อยากรู้ว่าถ้าลีกดออกเกมใช่ป่ะกลางอากาศอะเฮลิคอปเตอร์จะเออ
คันนี้คันนี้
อ้าว
เอ้าเคยตกมาตายอ่ะ
ตาย เมื่อกี้เว้ย
โน
เราจะขึ้นไปไม่เหงื่อ
โน โน
โดนระเบิดตัวเอง หุ้ย
เนียนเนียน
หุ้ย
อะไรวะเมื่อกี้มันอะไรวะไอ้เหี้ย
เกมมึงแหลกๆ
มีแล้ว
อาหารสำคัญกว่า
ไม่ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่แต่ถ้าแบบว่าอยู่ดีมันก็มีแหลกแบบไม่สมเหตุสมผลอะ
มันเคยได้ยิน
อย่านะอย่าละ
ทิกที่มันลดลดไอ้นี่ปะลดการใช้ frame rate เอ๊ะให้มันแบบว่า
ไม่นับ
frame rate ลื่นขึ้นอะ
อ่า
ประมาณสามสาม
เนี่ยเนี่ย
โอเคครบละ
สอนไปมึงกด alternate ค้างไว้เว้ยแล้วมึงกด เอฟ สาม ใช่ปะ
ไป
มันมันขึ้นปะ
มันขึ้นแต่ไอเนี้ยมันไม่ support
เอาไม่มึงเปิด NVIDIA มาได้ปะ
เออ
ไม่เป็นไรได้น่าจะได้อยู่เนี่ยมึงลองทำดู alternate เอฟ สาม ค้าง alternate ค้างไว้แล้วกด เอฟ สาม
อ่า
อ่ะถ้าอะไรถ้าไม่มีอะไรขึ้นกด เอฟ หนึ่ง
อ่า
แล้วกด เอฟ สี่
อ่า
ว่าอะไรเหี้ยว่าอะไรแบบ ยังรอลุ้นเลยเหี้ย
ไอ้โตมึงมันเหี้ยไอ้สัส